เขมรจนมุมยกธงขาว ยอมถอยกำลังพร้อมกลบคูเลตเรียบร้อย หลังไทยใช้ยาแรง เตรียมตัดเน็ตตัดไฟ ปิดด่านถาวร ก็เรียกได้ว่าไม่ทันได้ลองของ เขมรก็ปอดแหกเผ่นหนีซะแล้ว เพราะหลังจากที่กองทัพไทยได้ทำการปิดด่านชายแดนไทยเขมรไป ในวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ทำเอาสะเทือนทั้งเขมร ประชาชนชาวค้าขายรวมถึงแรงงานเขมรแห่เดือดร้อนไปตามๆกัน แต่นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น เพราะยังมีการรายงานว่าทัพไทยสั่งใช้มาตรการตัดกระแสไฟฟ้า การระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งเข้าไปบ่อนการพนัน และพวกสแกมเมอร์ พร้อมควบคุมสินค้าและยุทโธปกรณ์ที่อาจจะนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและอาชญากรรมข้ามชาติอื่นๆ พร้อมกันนี้ยังมีคำสั่งให้ควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภท ภายใต้มติของสภาความมั่นคงแห่งชาติและคำสั่งของกองทัพ พื้นที่เฝ้าระวังเข้มพิเศษ เช่น สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี และตราด ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงต่ออาชญากรรมข้ามชาติ โดยย้ำว่ามาตรการทั้งหมดนี้เพื่อรักษาความมั่นคง และไม่ให้กระทบวิถีชีวิตประชาชนตามแนวชายแดน และจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากที่มีข่าวรายงานมาตรการของไทย ที่ไม่เพียงแค่ปิดด่าน แต่ยังจะตัดเน็ต ตัดไฟไปยังเขมร โดยเฉพาะที่เป็นบ่อนคาสิโน ซึ่งเป็นหัวใจหลักของแหล่งรายได้เขมร ก็ได้ทำให้มาล่าสุดนะครับ ก็ได้มีการรายงานจากทางด้านพี่เล็ก วาสนา นาน่วม นักข่าวสายทหาร ก็ได้บอกว่า ทหารเขมรได้ยอมถอนกำลังแล้วจากต้นพญาสัตบรรณดินแดนไทย ถอยกลับไปแนวศาลาตรีมุขพร้อมปิดกลบคูเลตให้อยู่ในสภาพเดิม โดยในเวลา 10 นาฬิกา ของวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ที่บริเวณชายแดนช่องบก ทหารฝ่ายเขมรได้ติดต่อมายังกองกำลังสุรนารีเพื่อขอเจรจา โดยทางกองกำลังสุรนารีได้รายงานไปยังพลโท บุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 2 รายงานไปยังพลเอกพนา แคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก เพื่อขออนุมัติในการเข้าไปพูดคุย โดยทางผู้บัญชาการทหารบกได้อนุมัติให้กองกำลังสุรนารีจัดทหารเข้าไปพูดคุย ทั้งนี้ก็ได้ข้อยุติว่ากำลังทหารทั้งสองฝ่ายจะถอยกลับไปยังจุดที่เคยอยู่เมื่อปี 2567 พร้อมทั้งให้ฝ่ายเขมรทำการปิดกลบคูเลต ปรับพื้นที่ให้อยู่ในสภาพเดิม ทำให้ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายได้ถอยกำลังกลับไปยังจุดเดิมแล้ว นอกจากนี้ยังได้ให้จัดเจ้าหน้าที่ทหารทั้งสองฝ่ายเข้ามาพูดคุยบริเวณจุดดังกล่าวสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนั่นเอง และยังเปิดภาพทหารไทยเขมรมีการจับมือกลางสมรภูมิสามเหลี่ยมมรกตช่องบก โดยด้านพลโทไสดึกแม่ทัพเขมรได้ยินยอมถอนกำลังกลับไปยังจุดที่เคยประจำการอยู่เดิม ซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณที่เกิดเหตุปะทะ หรือแนวต้นพญาสัตบรรณ ลึกเข้าไปในเขตแดนของประเทศกัมพูชา จุดดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายเขมรเคยใช้เป็นแนววางกำลังทหารมาโดยตลอดในอดีต ฝ่ายเขมรยังแสดงความยินยอมที่จะดำเนินการกลบคูเลตให้กลับคืนสู่สภาพธรรมชาติตามเดิม ตามข้อเสนอของฝ่ายไทย หลังจากนี้ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันที่จะใช้ กลไกระดับคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นเป็นช่องทางในการหารือแนวทางบริหารจัดการพื้นที่อย่างเหมาะสม และยั่งยืนต่อไป และทางกระทรวงกลาโหมเขมรยังได้เผยแพร่ข้อความในเพจว่า กระทรวงกลาโหมขอแจ้งให้ประชาชนเขมรทราบว่าเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 กองทัพเขมรและไทย ได้ประชุมหารือกันและตัดสินใจปรับกำลังทหารของทั้งสองฝ่ายให้กลับเข้าสู่พื้นที่ที่เหมาะสม เพื่อลดความตึงเครียดและการเผชิญหน้าตามแนวชายแดน จากนั้นกองทัพบกเขมรก็ได้แชร์ข้อความของกระทรวงกลาโหม โดยก็มีชาวเขมรจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นที่เรียกได้ว่าแห่อับอายไปตามๆกัน เพราะไม่คิดว่ากองทัพเขมรจะยอมง่ายขนาดนี้ โดยเราก็ลองมาอ่านเม้นเขมรกันครับ อย่างเม้นนี้บอกว่า น่าอับอายเหมือนเดินเปลือย ถอนทหารออกจากแผ่นดินตัวเอง ชีวิตทหารตายก็ไร้ความหมายสินะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ หมดศรัทธาในผู้นำทหารเขมรแล้ว สมัยก่อนยังบอกว่าจะไม่ถอนทหารแท้ๆ ความคิดเห็นถัดมานะครับ งั้นหมายความว่าเรายอมถอนทหารกับลบเขตแดนตามที่ฝั่งไทยประกาศจริงๆเหรอเนี่ย มุมมองคนต่อมาเขาบอกว่า เห็นด้วยกับการตัดสินใจ เพราะเราฟ้องศาลโลกไปแล้ว ก็อย่าถอยแบบไร้ประโยชน์ ขออย่ามีการปะทะกันจะดีกว่า คอมเมนต์ถัดไปนะครับ อ้าวแล้วเรื่องปราสาทตาเมือนธม ตาเหมือนโตดและตาควายละที่ส่งให้ศาลโลกจะหยุดหรือยังไงกันแน่ คอมเมนต์คนต่อมานะครับ พวกคุณคิดอะไรอยู่ ถึงได้ถอนทหารออกจากดินแดนตัวเอง บ้าไปแล้ว ความคิดเห็นคนถัดมาครับ ถ้าเป็นคนเขมรด้วยกันเอง ป่านนี้ยิงกันตั้งแต่เดินเข้าไปแล้ว เจอศัตรูจริงกลับเงียบ คนเขมรเก่งได้แค่ใส่กันเองสินะ คอมเมนต์เขมรคนต่อมานะครับ บอกว่าการถอยหนึ่งก้าวอาจเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ยังมีโอกาสข้างหน้าขอให้เชื่อมั่นในผู้นำสูงสุด คอมเมนต์ต่อมาครับ คนที่พากันดราม่าในเฟซ รอฟังคำอธิบายให้ครบก่อน ทั้งสองฝ่ายตกลงถอนทหารแบบไหน คิดว่ารัฐบาลกลัวไทยเหรอ เขารุกเข้ามาไม่กี่เมตรเอง ใช้สมองคิดด้วย รัฐบาลทั้งสองพยายามแก้ปัญหาโดยไม่ใช้กำลังหรือพวกคุณอยากให้เป็นสงครามหรอ แต่ใครได้ประโยชน์ พวกคุณไม่ได้ไปตาย ทหารต่างหาก ความคิดเห็นถัดไป ผมทำงานอยู่ไทย เคยเชื่อในผู้นำแต่ตอนนี้ไม่เชื่อแล้ว สิ่งที่พูดไว้มันแค่โกหกประชาชน ทำไมถึงถอนทหารจากแผ่นดินตัวเอง ทั้งที่พวกนั้นมายึดพื้นที่นานแล้ว มุมมองถัดมาก็บอกว่า ถอนทหารตามคำสั่งของกองทัพสยามเนี่ยนะ ให้ทหารเขมรถอนจากแผ่นดินตัวเองจริงเหรอ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เม้นต่อมาก็บอกว่า อ้าว งั้นก็แปลว่าละครจบแล้ว เราก็กลับไปใช้ชีวิตทำมาหากินปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสินะ คอมเมนต์ถัดไปครับ จะถอนหรือไม่ถอนยังไงไทยก็ต้องหยุดไม่ให้เขาเรียกร้องว่าปราสาททั้งหมดเป็นของไทย เขมรต้องสืบต่อส่งเรื่องให้ศาลโลกตัดสินไปเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ รัฐบาลเคยยืนยันว่าจะไม่ถอนทหารจากพื้นที่พิพาท แต่ตอนนี้กลับถอนพร้อมลบเขตแดนซะงั้น คือความไม่ชัดเจนของรัฐบาลและทำให้เขมรเสียหน้า เม้นถัดมานะครับ ขอให้เชื่อในรัฐบาล การปรับกำลังอาจช่วยลดความตึงเครียด และเรายื่นฟ้องศาลโลกไปแล้ว ถ้าชนะพื้นที่จะเป็นของเราเชา ความคิดเห็นต่อมา จบแล้ว นี่มันแผ่นดินเขมรแท้ๆ แต่ทำไมถึงถอนทหารจากแผ่นดินของเรา ฉันรู้สึกเจ็บปวดมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ นึกว่าเก่งสุดท้ายถอนทหารออกจากพื้นที่ที่ไทยอ้าง แถมยังรื้อฐานให้เรียบร้อยอีก ดูเหมือนว่าจะอยากเห็นไทยเปิดสงคราม แต่กลับกลายเป็นว่าทหารเขมรถอนตัวหนีหมดเลย เม้นถัดมานะครับ บอกว่า ตอนแรกก็สนับสนุนเต็มที่ สุดท้ายผิดหวังมาก หมดศรัทธาในผู้นำแล้ว ตอนนี้ไทยคงได้ใจแล้วก็มองว่าเขมรอ่อนแอแน่ๆ มุมมองถัดมาก็บอกว่า จบเถอะ ใจอ่อนเกินไปแล้ว กลัวไทยอะไรนักหนา ถ้าเขาแข็ง เราก็ต้องแข็งกว่า อย่าทำตัวเหมือนพม่าหรือมาเลจนเขากลัวไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ บอกว่า บ้าจริง ฉันแทบพูดไม่ออก มันน่าอายจริงๆกับการถอนทหารง่ายๆแบบนี้ เม้นต่อมาบอกว่า งั้นชีวิตทหารที่ตายไปก็ไร้ความหมายสินะ อ่อนแอก็แพ้ไป เป็นเพียงสงครามน้ำลายของผู้นำ ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของเขมรนะครับ ที่แห่กันอับอายขายขี้หน้าทั้งประเทศ หลังเขมรยอมจำนนถอยกำลังและกลบคูเลตแล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama